ครูก็จะนำภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ กวางซิก้า สาม มาลาซิงก้า สี่ ลายมันสวย มาลาซิงก้าเพราะ ตัวมันโดดเด่นอ๋อเขามันอ๋อเขามันสวยมีอีกไหมคะแล้วนักเรียนไม่ชอบกวางชนิดไหนเพราะอะไรอ่ะไม่ชอบกวางเจมบ็อกเพราะอะไรอ่ะ เขามันน่ากลัว ต่อไปนักเรียนคิดว่ากวางเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไร กวางในเรื่องนี้ค่ะเรื่องที่เราอ่านเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรเขาได้เข้าไปหาผลไม้อะไรในป่าเขากินผลอะไรอ่ะ ผลมะรื่น อ่าโดยใช้ผลมะรื่นหลอกล่อให้กวาง อ่าเข้ามากินนะคะ เด็กไม่ได้อ่ะ ก็ได้ ไม่มั่นใจเดี๋ยวแป๊บแล้วก็ยังไงให้ตาถามเด็กไปก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอีก
สวัสดีค่ะ ตัวแทนของกลุ่มที่สี่ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องจับกวางไปทำอาหารนายพรานจึงยืน โยน
ปัญญา นายพรานดักจับเจ้ากวาง บนต้นมะรื่นแล้ววางกับดักไว้ใต้ต้นมะรื่น แต่กวางอาหารที่อื่นค่ะ
กลุ่มที่สาม มานำเสนอเรื่องกวางเจ้าปัญญากวางแล้วก็ต้นมะลื่น นายพรานวางกับดักกวางหากินผลมะลื่น ในตอนเช้าตรู่
สรุปก็คือก็มีกวางกับนายพรานใช่ไหมตัวละครอ่ะมีกวางกับนายพรานสติมีความคิดก่อนที่จะหลงเข้าไปในกับดักของนายพรานเขาจะทำร้ายกวางนะคะ